รองรับน้ำจากธรรมชาติได้มันบ่มีทางไหลเข้ามา ทางมีทางเดียวคือต้องไปขุดอยู่ที่ลุ่มเท่านั้นครับอันนี้เราต้องตอบให้ได้นะครับตอบเป็นโจทย์ ตอบตัวเองได้นะครับ เพื่อให้มันเข้ากับสิ่งแวดล้อม เข้ากับสถานภาพ ความเป็นไปที่จริงเป็นการเอื้อเฟื้อ ถ้าหากว่าเราบ่สามารถที่ขุดไว้บนที่สูงได้ ต่อมาเราก็ต้องวางแผนแผนที่สองว่าเออมันจำเป็นมันสิขุดอยู่ที่ลุ่ม เราก็ต้องตอบให้มันได้นะครับแต่ว่าเราขุดบ่ออยู่ในที่ลุ่มนั่น มันก็มีทั้ง ผลประโยชน์ที่ได้รับมีทั้งน้อยทั้งหลายนะครับ ถ้าหากว่าเราขุดพื้นที่สระน้ำอยู่ในที่ลุ่มนะครับปัญหาตามมาคือถ้าเราสิใส่น้ำเราต้องใส่เครื่องสูบ อาจจะเป็นใส่ไฟฟ้าอาจจะเป็นเครื่อง ใส่เครื่องสูบน้ำนะครับตรงนี้เราต้องมองให้ไกลนะครับ ว่าเราสิเอาไว้หม่องใด ครับเพราะว่าพื้นที่ของแต่ละคนเนี่ยบ่คือกันนะครับ แล้วก็ ที่อยู่อาศัยนะครับที่อยู่อาศัย เราสิวางไว้หม่องใด พื้นที่หน้า ในพื้นหน้าของเรานี่ หม่องไหนมันเหมาะสม ถ้าไกลถนน เรามีความความสามารถเฮ็ดคันหน้าถนน คันหน้านี่เขาไปได้บ่ เราเดินทางสะดวกบ่ ในการขนย้าย วัสดุอุปกรณ์ในการทำการเกษตร บ่ว่าสิเป็นปุ๋ย บ่ว่าสิเป็นการเดินทาง บางเทื่อก็ซื้ออาหารหมูซื้อห้ามมา มันจำเป็นบ่ที่เราต้องเอารถเข้าไปจอด พื้นที่ฟาร์มของเราเนาะครับ บางเทื่อ เอ่อประหยัดที่คันแท้กันน้อยๆที่พักก็อยู่ใกล้ๆขี่รถจักมอเตอร์ไซค์มาก็เออเขาได้อยู่ มีรถปิกอัพมาจอดไว้ถนนใกล้ๆอาหารหมูอาหารไก่ซีสอบมาสอบก็ได้แบกเข้าไปนะครับ ปัญหามันเกิด ครับถ้าเฮาเฮ็ดบ่หลายถ้าเฮามีความคิด อยู่ แบบเศรษฐกิจพอเพียงเฮาบ่ขยายในกิจกรรมของเฮาครับโอเคมันก็ได้อยู่แต่ว่าบางเทื่อเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดไปแล้วความคิดเฮาต่อต่อยอดต่อเนื่องไป เลี้ยงหมูก็โอ้ขายดีใหญ่ไว้ตลาด ต้องการหลายบางเทื่อเฮาคิดเพิ่มเติมต่อเติมขึ้นมาต่อยอดขึ้นมา ตรงนี้เฮาสิได้ไปรื้อใหม่เด้ รื้อใหม่เฮ็ดแผนผังใหม่เพราะฉะนั้นในการจัดแผนผังในไรหน้าของเฮาเนาะครับ การเกษตรแบบผสมผสาน แนวทางทฤษฎีใหม่ก็คือโดยอาศัยหลักทฤษฎีใหม่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องน้ำครับ ในส่วนของผมปัญหาต้นๆก็คือพี่น้องนี่ครับเรื่องเรื่องน้ำ พื้นที่ผมมีอยู่แปดไร่สามงาน แปดไร่สามงานเป็นพื้นที่ที่ติดกับหมู่บ้านติดกับถนนติดกับไฟฟ้า แต่ว่าอาศัยน้ำจากน้ำฝนเท่านั้น พื้นที่สองข้างข้างทั้งบ้านนี่ก็เป็นโน่น ค่อยลงไปกลางทงก็เป็นที่ลุ่ม ขึ้นไปโค้งทั้งนั้นมันเป็นที่โน่น ผมขุดสระไว้ข้างบ้าน น้ำบ้านไหลลงบ่อ อันนี้บ่อที่หนึ่งบ่อที่สองก็ต่อยับลงไป บ้านโน่นทั้งนั้น น้ำทางน้ำถนนที่คนเดินคนเที่ยวไปให้ไปหน้านะครับล่องน้ำน้ำถนน ฝนตกมาไหลจากทางมันมาน้ำร่องผมก็ไปขุดบ่อใส่ทางนั้นอีก ในส่วนของผมพื้นที่เหมาะในการขุดบ่อไว้บนพื้นที่สูง นะครับ ใต้ก้นบ่อนี่ผมสิฝังท่อไว้ ขุดบ่อในที่สูงลึกประมาณสองเมตร ก้นสระสองเมตรสิอยู่ในระดับไฮนาครับนั่นระดับไฮนา ผมก็ลงทุน ในเมื่อขุดบ่อแล้วก็ขุดใส่ท่อ พี วี ซี ไว้เลยสองนิ้ว ตรงนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องน้ำในการดำนา ในเมื่อฝนมาแล้วเก็บกักใส่บ่อไว้แล้ว ผมก็สิมาเปิด ท่อนะครับน้ำสามารถสิไหลไปได้ พอดีพอประมาณแล้วครับปิดไว้ ใส่น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด บ่ได้ใส่เครื่องสูบน้ำบ่ได้ใส่ไดโวบ่ได้ใส่ไฟฟ้าครับในการระบายน้ำครับตรงนี้ ก็ให้เฮามองว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดได้ หรือบางคนบางคนก็อาจจะ คิดมองบ่ออกว่าถ้าขุดไปหลายขุดลงสระไปแล้ว ก็ย่านบ่ได้ดำนา ครับตรงนี้ก็ผมก็อยากให้อยากให้คิดใหม่นะครับ เฮาคิดใหม่ได้นะครับการเกษตรทุกอย่างบางเทื่อเฮาต้องต้องมาหวนคิดย้อนหลังกลับคืน กลับหลังมา